ก็สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนสายแพรตูดของ F9 นะครับ ขั้นแรกก็ ไม่ต้องถอดซิมก็ได้ครับแต่ว่าผมทำจนเคยตัวชอบถอดซิมก่อนนะครับ เพราะผมจะเปลี่ยนจอบ่อยนะครับ วันนี้เราก็ ใช้แซะ เพื่อเอาไพ่เนี่ยครับ มาสอดนะครับ ที่ใช้ไพ่เนี่ยครับมันจะไม่เป็นรอยนะครับเพราะว่าไพ่มันเป็นตัวพลาสติกนะครับเราสามารถรูดได้เลยนะครับ แต่ถ้าเรามีใช้พวกเหล็กพวกอะไรมารูดข้างๆเนี่ยครับเพราะว่า ขอบ body มันจะเป็นรอยนะครับมันก็จะไม่สวยผมก็จะใช้ เป็นไพ่นะครับ หลักๆครับช่างทั่วไปก็จะใช้เป็นไพ่แบบนี้นะครับ ใช้แซะนะครับ ลดความเสี่ยงไม่ให้เกิดเป็นรอยนะครับ แล้วก็ต่อมาเราก็จะขันน็อตนะครับขันให้หมดเลยครับน็อตสามารถปนกันได้หมดนะครับเพราะว่ามีความยาวที่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ เลยปนกันได้นะครับแต่ถ้าเป็นน็อตพวก iPhone นะครับเราจะมาปนกันไม่ได้นะครับเพราะว่าน็อต iPhone เนี่ยครับ มันจะมีลักษณะที่ สั้นยาวไม่เท่ากันนะครับ และเวลาเราใส่ตัวไหนเราก็ต้องใส่ตัวนั้นด้วยนะครับ มันก็จะมีเสียงแทรกหน่อยครับเพราะว่าผมอยู่หน้าร้านนะครับอยู่ที่ตลาดธัญญานะครับ สามารถมาเที่ยวกันได้นะครับของกินเยอะแยะกันมากมายนะครับ มาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้ากันได้นะครับ เราก็ขันให้หมดเลยนะครับ พอขันหมดแล้วนะครับเราก็พลิกข้างๆมาครับข้างๆตรงถาดซิมนะครับ เราใช้เล็บแซะขอบบอดี้กลางได้เลยนะครับ มันจะ แล้วก็ลูดไปเลยนะครับใช้เล็บลูดนะครับ แล้วก็ถอดแบตเป็นอย่างแรกนะครับตัดไฟก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ไฟมันลัดวงจรนะครับ แล้วก็ถอดแบตมันจะมีเป็นกาวนะครับตัวรัดแบตนะครับ ถอดแบตแบตตัวนี้เคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ถอดตัวรัดแบตนะครับ ก็จะวิดีโอก็จะไวนะครับผมทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับ พอให้ดูเป็นคร่าวๆเนี่ยพอเรามองเห็นภาพแล้วเราก็เข้าใจแล้วนะครับ แล้วมันก็จะมีน็อตล่างอยู่3ตัวนะครับเราถอดไปนะครับเพื่อที่จะ เอาตูดแพรชาร์จตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้สามารถประกอบทำได้ที่บ้านนะครับเพราะว่าไม่ต้องใช้เป็นปากกีนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกปากกีนะครับก็จะเป็นพวกงานซัมซุงนะครับต้องใช้ปากกี พอใส่เปลี่ยน เอาตัวเก่า ออกแล้วก็เอาตัวใหม่ ใส่ไปเลยนะครับ แต่ต้องลองก่อนนะครับว่าสายแพรมันใช้ได้หรือเปล่าเผื่อเราประกอบเสร็จแล้วใช้ไม่ได้นะครับเราจะเสียเวลาด้วยนะครับ ตัวนี้ผมลองแล้วลองเสียบแล้วมันใช้ได้ผมก็เลยประกอบไปแต่ว่าผมจะไม่ได้สาธิตให้ดูครับเพราะว่าไม่อยากให้วิดีโอมันยาวเกินไปนะครับ แล้วเราก็ ใส่ประกอบถอดยังไงเราก็ประกอบแบบนั้นนะครับ แล้วก็เสียบใส่แพรนะครับ ถ้าอะไรมันเกะกะเอาผมเอาออกก่อนนะครับมันเกะกะนะครับ ทำงานลำบากนะครับเราค่อยประกอบใส่ใหม่นะครับตัวนั้นก็จะเป็นสายสแกนนิ้วมือนะครับ แล้วก็รูดไปเลยนะครับ แล้วก็เอาแบต มาใส่นะครับ ใส่แบตใส่สแกนนิ้วมือนะครับ แล้วก็ เสียบแบตเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ใส่ body กลางนะครับ แล้วก็ใส่น็อตนะครับ ใส่น็อตให้มันครบไปก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาไล่ขันแน่นๆทีหลังนะครับ ผมก็จะใช้อุปกรณ์ง่ายๆนะครับหลายๆคลิปผมก็จะทำง่ายๆให้มันที่สุดนะครับเพื่อที่จะ เข้าใจง่ายนะครับแล้วก็สามารถทำเองที่บ้านได้เลยนะครับ อะไรก็ สามารถ Shopee Lazada แต่เราก็เลือกร้านดีๆนะครับผม ดูร้านดีๆแต่ถ้า มั่นใจในตัวผม ก็สั่งที่ผมก็ได้นะครับ สั่งแล้วก็เดี๋ยวจะส่งไปนะครับ ผมก็เอาอะไรที่ผมเคยเปลี่ยนให้ลูกค้าเนี่ยครับ นะครับเพราะว่าสินค้าทุกอย่างนะครับ มันก็จะมี แตกต่างกันนะครับ มีหลายเกรดหลายราคานะครับ แล้วก็ เราก็มาแซะข้างๆนะครับ ขอบข้างๆก็จะเป็นกาวเก่านะครับ เราไล่ให้หมดเลยนะครับ กล้องก็จะสั่นหน่อยนะครับ เพราะว่า ลูกค้ารอด้วยอะไรด้วย ผมก็จะรีบทำไปเลยนะครับ จริงๆแล้วงานพวกนี้บางทีผมไม่ได้รับทำด่วนนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะ เอาไปทำที่บ้านนะครับ งานหลักๆผมก็จะติดฟิล์มกระจกติดอย่างเดียวครับ ติดแต่ฟิล์มหน้าร้านก็มีแต่ฟิล์มนะครับ แล้วก็เขียนป้ายรับซ่อมนะครับ แล้วก็มีอะไรเป็น แบตผมก็จะไม่ตุน เพราะว่าแบตเนี่ยครับ มันเสื่อมสภาพไปนะครับ ถ้าแบตมันไม่ออกนะครับ มันก็จะตุนไปตุนของก็ ตุนเยอะแล้วถ้าไหนแบตเสื่อมนะครับ แบตไม่ออกนะครับ มันก็จะ เสียนะครับ ผมก็จะเอา ส่วนใหญ่ก็เป็นฟิล์มกระจกอยู่หน้าร้านนะ ฟิล์มกระจกมือถือแล้วก็จอเป็นบางรุ่นจอรุ่นหลักๆนะครับ เพราะว่าตุนเยอะไปเนี่ยมันตุนกันไม่ไหวแล้วเราพูด ตามตรงเลยนะครับ เพราะว่า คือโทรศัพท์ทุกวันนี้ครับ มันออกแบบออกอะไรมากันทุกวันเราตามเราไปก็เท่านั้นนะครับ ตุนไปก็เท่านั้น สู้เรา ทำตัวไหนแล้วเรามาซื้อนะครับ มันก็จะดีกว่านะครับ พูดในใจช่างเลยนะครับผม จากใจช่างเลยนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้บางทีพังแล้วครับ ลูกค้าเขาก็ไม่ค่อยซ่อมครับ บางทีก็ซื้อใหม่ก็มีนะครับ ผมก็ฟังมาจากลูกค้าครับ บางทีลูกค้าบอกว่าไม่ซื้อแล้ว ไม่ซ่อมแล้ว ซื้อใหม่ดีกว่านะครับ อันนี้ผมก็ ใช้เป็น เทปใสจะไม่ได้ใช้ยางนะครับ เพราะว่าเพื่อให้ที่ลูกค้าไปเนี่ยครับ สามารถที่จะไปเล่นได้ด้วยนะครับ ถ้ารัดยางไปมันก็เล่นลำบากนะครับ ครับ รัดไปจนฝ่าจะกาวมันจะแห้งนะครับ แล้วเราก็ เมื่อกี้ลืมนะครับ ก็ใส่ถัดฟิล์มไปนะครับ แล้วค่อยแปะใหม่นะครับ รอกาวแห้งสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็ถอดก็ได้แล้วครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ลองเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ลองเสียบสายชาร์จดูนะครับ ว่ามันใช้เข้าไหม ใช้เข้าครับ เสร็จเรียบร้อยมามัน ตูดมันพังเลยนะครับ มันใช้ไม่ได้เลยนะครับ ทีนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิป นะครับ สาระความรู้สามารถติดต่อแอดไลน์เพิ่มเติม